สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขาและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านครับ พบกับผมอีกเช่นเคยกับสาระดีมีสาระ ซึ่งจะนำเรื่องราวเกี่ยวกับการเลี้ยงนกเขาใหญ่ การต่อนกเขาใหญ่มาแนะนำมือใหม่เซียนใหม่ที่กำลังหัดเลี้ยง เพื่อเป็นแนวทางในการฝึกเลี้ยง วันนี้ก็มีสาระดีๆครับมาฝากพี่น้องกันอีกเช่นเคย นะครับซึ่ง สาระวันนี้นะครับก็มีท่านอาจารย์นะครับ ท่านหนึ่งนะครับถามเข้ามาว่า อาจารย์ครับ นกฝึกนี่ ออกฝึกนะครับ ฤดูแล้ง ได้ไหมครับ นะครับอันนี้ก็ เป็นคำถามนะครับที่ดีนะครับผมก็เลย นะครับนำนะครับมาทำคลิปวันนี้นะครับจริงๆแล้วนะครับการฝึกนกนี่ ผมทำไว้หลายคลิปมาก นะครับก็ ไปเปิดดูได้นะครับเวลาฝึกนก นะครับแต่ทีเนี้ยนะครับผมจะมาพูดถึง นะครับ ช่วงที่ ไม่ควรฝึกนก นะครับเพราะว่ามันจะเป็น ผลเสียนะครับกับนกฝึกเรา นะครับ เพราะว่าการฝึกนกนี่นะครับก็คือมันจะมีช่วง ช่วงในการฝึกนกอยู่ นะครับไม่ได้ฝึกได้ตลอดเวลา นะครับ คำว่าไม่ได้ฝึกได้ตลอดเวลาก็คือเวลาเราฝึกนี่นะครับมันต้องมี จุดสำคัญนะครับ ถ้าพี่น้องหลายคนนี่อาจจะสงสัยว่าเอ้าทำไมเห็นอาจารย์ รุ่นเก่าๆนี่ ออกฝึกได้ตลอดเวลานะครับอันนั้นก็แล้วแต่ท่าน นะครับแต่สูตรของผมที่จะแนะนำนะครับมือใหม่เซียนใหม่นี่คือ เพื่อที่จะให้นกนี่นะครับมีนะครับพัฒนาการที่ดีนั่นเอง นะครับเพราะว่าการฝึกนกนี่มันสำคัญมากๆเลยนะครับกว่าจะได้เป็นนกต่อแต่ละตัวนี่นะครับ อ่าเราต้องเอาใจใส่ต้องดูแลนะครับระยะเวลา ทุกอย่าง นะครับเราต้องปูพื้น นะครับให้นกนะครับที่เราฝึกนี่ นะเป็นนกที่ เก่งนะครับในอนาคต นะครับใช่แล้วนะครับช่วงฝึกนกนี่ก็สำคัญเหมือนกัน นะครับไม่ใช่ฝึก ได้ตลอดเวลานะครับสำหรับสูตรของผมนะ แต่ถ้าสูตรของท่านอื่นก็แล้วแต่ นะครับทีนี้ผมก็จะมาแบ่งออกเป็นก็คือ อควรฝึกช่วงไหนดี นะครับกับ ไม่ควรฝึกช่วงไหนดี นะครับอันนี้สำคัญนะครับเอาละครับไปเข้าประเด็นกันเลยนะครับ หนึ่ง ควรฝึกช่วงไหนดี นะครับ อันนี้ก็คือคำว่าช่วงนี่ก็คือ เราต้องดูระยะเวลาหรือดูเวลาช่วงที่ นะครับ เมื่อเราออกต่อนี่นะครับหรือออกฝึกนี่นกฝึกเรานี่เราต้องจับเฉลยได้ นะครับก็คือช่วงไหนก็คือ ช่วงที่นกแยกคู่ นะครับคำว่าแยกคู่ก็คือแยกเดี่ยวนะครับคู่เดี่ยวนะครับออกไปเลยนะครับคือไม่รวมฝูง นะครับช่วงนี้ก็คือนกป่านี่ จะหวงถิ่นแล้วก็จะมีการ แบ่งเขตแบ่งอาณาเขตกัน นะครับอันนี้ก็คืออันแรก อันต่อไปก็คือช่วงที่มีอาหารสมบูรณ์ นะครับอย่างเช่นช่วง ข้าวสุกข้าวสุกก็จะมีนาปีนาปลัง นะครับข้าวสุกเหลืองนี่นะครับ แล้วก็จะมีอีกช่วงหนึ่งก็คือช่วงหว่านข้าวเหมือนกันครับช่วงหว่านข้าวนาปีนาปลัง นะครับเพราะว่าช่วงนี้ นกนะครับจะมีความคึก นะครับก็คือนกป่านี่คึกมาก นะครับ และที่สำคัญคือหวงบริเวณมากๆครับ ช่วงนี้นะครับนี่แหละครับเราควรฝึกช่วงนี้ นะครับอันต่อไปสอง ไม่ควรฝึกช่วงไหน นะครับ อันนี้คือสูตรของผมเลยนะครับคือ นกฝึกเรานี่ ไม่ควรฝึกก็คือ ช่วงนกเข้าฝูง นะครับนกเกาะฝูงนะครับไม่ควรฝึกนก นะส่วนมากก็จะเป็นช่วงหน้าแล้งๆนะครับช่วงนี้ก็คือตามที่ท่านได้ไปต่อเนี่ยคือมันจะต่อยาก นะครับนกจะบินไปเป็นกลุ่ม นะครับไม่แยกคู่ นะครับช่วงนี้คือนกจะไม่ค่อยสู้นก นะครับจึงไม่ควรฝึกนกช่วงนี้ นะครับส่วนช่วงนกวางไข่ นะครับหรือว่าช่วงนกนี่ถ่ายขนนี่ ก็ฝึกได้ครับเพราะว่าแต่ละตัวนี่คือ มันถ่ายขนนี่ หรือวางไข่นี่ไม่ตรงกัน นะครับบางตัวถ่ายขนเสร็จก่อนก็คือก่อน นะครับหรือบางคู่นะครับ ฟักไข่เสร็จแล้วเลี้ยงลูกโตแล้วอย่างเงี้ยนะครับก็ คึกก่อนนะครับอันนี้ก็สามารถฝึกได้อยู่นะครับแต่ไม่ค่อย แนะนำให้ฝึก นะครับควรจะฝึกช่วงที่ผม แนะนำก็คือ ช่วงที่นกแยกคู่แล้วก็ช่วงที่มีอาหารสมบูรณ์ นะครับ ทีนี้ นะครับ ทำไมนะครับต้องฝึกนกเป็นช่วง นะครับ เพราะเหตุผลดังนี้เลยนะครับ หนึ่ง เมื่อฝึกนก จะต้องให้นก ได้นกเฉลย นะครับอันนี้สำคัญมากๆเลยนะครับ เพราะว่านะครับ เราเอาเขาไปฝึกนี่เราต้องให้เขาทราบว่า เขาต้องไปทำหน้าที่อะไร นะครับ คือต้องรู้แหละว่า เมื่อเราไปฝึกฝึกนี่นะครับ ก็คือ อ่านกเฉลยนี่ เขาเหยียบเร็ว เขาก็จะรู้ว่า คนนี่พาเขามาทำสิ่งนี้นั่นเอง นะครับ คือพามาหาเฉลย และก็ล่อเฉลยให้มาเหยียบพะเนียด นะครับฉะนั้นแล้วเราต้องอาศัยช่วง นกป่าคึก นะครับ นกป่าค่อยเหยียบเร็ว นะครับ เพราะว่านกนกฝึกเรานี่ก็คือ อ่ายังไม่มีฝีมือครับพูดง่ายๆยังไม่เก่งพอที่จะ อ่าดึงนกหรือว่า อ่าเรียกนกนะครับ ที่อยู่ในช่วงที่นกไม่คึกนี่มาเข้าร่วมได้ นะครับ เราต้องอาศัยช่วงนกป่านี่คึก นะครับค่อยเอาไปฝึก นะครับ อันต่อไปก็คือ นกจะได้ใจ นะครับ อันนี้สำคัญเลยนะครับ เมื่อเราออกฝึกนี่ นะครับ ถ้านกเหยียบเร็วนี่ก็คือนกฝึกเราจะรู้ นะครับพอรู้แล้วขู่เขาได้นะครับ แล้วก็รู้แล้วนะครับ ว่านกเฉลยมานี่ต้องเป็นแบบนี้แน่นอน นะครับ ต้องเหยียบพะเนียดเสร็จนะครับ เราก็จะ ขู่นกป่าได้นะครับ อะไรประมาณนี้ก็คือทำให้นกฝึกเรานี่ ได้ใจมากขึ้น นะครับ อันนี้สำคัญเลย นะครับ ทีนี้นะครับ ช่วงที่ฝึกเนี่ยนะครับ ก็คือ ถ้านกฝึกเราเนี่ยนะครับ ติดเฉลยบ่อยเท่าไหร่ยิ่งดีครับ นะครับ ก็คือ ออก บ่อยนะครับ เหยียบทุกครั้งอย่างเงี้ยก็คือดีครับ เพราะว่านกเราจะได้รู้แนวทาง จะได้รู้ว่านกป่าตัวนี้เป็นอย่างไร นะครับ จะบางตัวเข้าเข้าเร็วเหยียบเร็ว บางตัวเข้าช้า นะครับ แต่ก็เหยียบเหมือนเดิมอย่างเงี้ยครับ ก็คือให้เขาได้ฝึกตรงนี้ นะครับ แต่สิ่งที่สำคัญนะครับ ที่ผมเคยแนะนำทำคลิปไปแล้วด้วยก็คือให้ระวังนิดนึงสำหรับนกฝึก ก็คือฝึกครั้งแรก ถึงครั้งที่สองนี่ก็คืออย่าเพิ่งให้นกป่านี่เข้าร่วมต้น นะครับ ก็คือ เมื่อเข้าร่วมนี่ นะครับ เราดูนิดนึง นะครับ ถ้าเกิดนกป่ามันไม่จัดมาก นะครับ มันเข้าแล้วมันมันคือมันไม่ขู่นกนกฝึกเรามากก็ปล่อยต่อได้ แต่ถ้าไปเจอตัวที่เก่งๆนี่ นะครับ ถ้าแบบเข้ามาขู่อย่างเดียวอัดอย่างเดียวนี่ก็คือ ให้ไล่ออกก่อนครับ ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สอง ครับ เพราะว่ากันนกดอกนั่นเองนะครับ ทีนี้เมื่อเราฝึกนะครับหนึ่งถึงสองถึงสามครั้งแล้วนี่ นะครับ ครั้งที่สามครั้งที่สี่ที่ห้านี่เริ่มเลยครับ ปล่อยเขาเลย ทีนี้ครับ ให้นกป่าเข้าเลย นะปล่อยเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นช่วงนกป่าคึกนี่ก็คือไม่นานนะครับ นกเหยียบ นะครับทีนี้ข้อเอ่อสำคัญนะครับที่เราจะต้องสังเกตนกเราก็คือ หลังจากที่เราออกฝึก นะครับอาจจะเป็นครั้งที่หนึ่งครั้งครั้งที่สองนี่ เรากลับมาสังเกตนกฝึกเราที่บ้านว่านกเราคึกไหม นะครับส่วนมากถ้านกได้ ถ้านกที่ได้อายุแล้วออกฝึกนะครับพอกลับมาบ้านนกจะมีความคึก นะครับอ่าจะร้องบ่อยกว่าปกติจะเรียกจะคูบ่อยกว่าปกติ นะครับเพราะว่านกนะครับเขาได้ออกไปเที่ยว นะครับ นกจะคึกแต่ถ้ากลับมาแล้วนกเราเงียบ หรือไม่ขันหรือขันน้อยลงนะครับเราก็ควรจะจะหยุดไว้ก่อนนะครับรอให้นก คึกขึ้นอีกแล้วเราค่อยฝึก นะครับอันนี้ก็คืออ่า ประเด็นสำคัญ นะครับทีนี้ไปดูอันที่สองนะครับ สอง เมื่อฝึกนก ไม่ได้นก นะครับก็คือนกเฉลยนี่นะครับเวลาเอาไปฝึกนี่ ก็คือช่วง ที่เป็นหน้าแล้ง นะครับนกจะต่อยากใช่ไหมครับตามที่ท่านเคยต่อ นะครับทีนี้เมื่อเราเอาไปฝึก ปัญหาก็จะเกิดก็คือ เขาจะไม่รู้ว่านะครับเขามาทำอะไร นะครับอันนี้ประเด็นนี้สำคัญมาก นะครับเพราะว่าเราเอาไปฝึกปุ๊บนี่นะครับ นกป่าก็อยู่ไกลๆครับผมไม่เข้านกฝึกเราสักที นะครับพอขันโยนไปโยนมานะครับก็บินหนีไปอย่างเงี้ย นะครับนกฝึกเราก็จะงงนะครับว่า เอาเรามาทำอะไร นะครับเขาก็จะ ชินแหละครับทีเนี้ย อ่าเพราะว่านกป่าไม่เข้ามาร่วมอย่างเงี้ยนะครับไม่เข้ามาสู้กันแล้วมาเหยียบ ซึ่งเขาไม่รู้หน้าที่ตรงนี้ นะครับนะครับผลที่ตามมาก็คือ นก จะชินกับนกที่ไม่เหยียบ นะครับเพราะว่าเขาไม่รู้หน้าที่แล้วเขากลายเป็นรู้หน้าที่ว่า เอาเขามาเที่ยวเล่นเฉยๆแล้วก็นกก็บินไป อย่างเงี้ยครับ คือจะเป็นการฝึกนกที่ ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ นะครับพอ ฝึกไปบ่อยๆบ่อยๆเข้านะครับนกก็จะติดเป็นนิสัยนะครับพอนกป่าบินนี้ทีนี้ก็จะไม่เรียกแล้วครับทีนี้ เนี่ยครับมันเป็นข้อเสียนะครับเพราะว่าช่วงนี้มันต่อยาก นะครับขนาดนกต่อบางตัวนี้ที่เก่งๆยังดึง นกป่านะครับช่วงเข้าฝูงนี่ ให้มาร่วมต้นนี่ก็ยังดึงไม่ได้เลยนะครับจะไปเอาอะไรกับนกฝึก นะครับนกฝึกนี่ขันบ้างเรียกบ้างหยุดบ้าง นะครับฉะนั้นแล้ว ก็จะทำให้นกเนี่ยนะครับชินนะครับกับนกป่าที่ไม่เหยียบ นะครับ ทีเนี้ยปัญหาเรื้อรังก็จะตามมาอีกก็คือ นกจะไม่สนใจนกป่า นะครับ อันนี้สำคัญเลยนะครับ เพราะว่าเราฝึกเราออกฝึกช่วงที่นกเหยียบช้านี่ออกสิบครั้งยี่สิบครั้งนะครับ อ่า ทีเนี้ย นกไม่เข้าสักทีนกไม่เข้าร่วมต้นสักที ก็จะทำให้นกฝึกเรานี่ไม่สนใจนกป่าแล้วครับทีนี้ ขันเล่นไปบ้างขันหยุดบ้าง อย่างเงี้ยครับคือ ไม่ดึงนกเข้ามาร่วมต้นนั่นเอง นะครับอันนี้คือปัญหาสำคัญเลย นะครับ เอาละครับสรุป นะครับขอเน้นย้ำเลยว่า อาอาจไม่เป็นทุกตัว นะครับตามที่ผมเล่ามานี่ นะครับ แต่เราป้องกันไว้ก่อนหรือว่าเรารู้จักวิธีก่อน นะครับว่าเราควรฝึกหน้าไหน นะครับเราฝึกนี่เพื่อที่จะให้เขารู้หน้าที่ว่าเขามาทำอะไร นะครับเขามาเพื่อที่จะมา จับนกเฉลย นะครับหรือว่าพาเขามาเที่ยวเล่นเฉยๆนะครับอันนี้เราต้องแยกนะครับ แล้วก็ฝึกนกนะครับเราควรฝึกช่วงที่นกป่าคึก นะครับเข้าร่วมต้นเร็วเหยียบเร็ว นะครับอันนี้สำคัญเลย นะครับเน้นเลยนะครับเฉลยยิ่งมากยิ่งดี นะครับเพราะว่านกเราจะได้รู้แนวทาง ครับ และข้อสำคัญนะครับของการฝึกนก นะครับฝากให้พี่น้องทุกท่านเลยก็คือเมื่อออกฝึก นะครับจะต้องให้นก จับเฉลยได้ นะครับจากครั้งที่ สามที่สี่ที่ห้านี่นะครับ อย่าให้เกินสิบครั้งนะครับ ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองอาจจะยังยังไม่ให้นกเข้าร่วมนะครับพอครั้งที่สามที่สี่ที่ห้านี่ ต้องให้นกจับเฉลยให้ได้ นะครับอันนี้คือ ข้อแนะนำนะครับในการฝึกนก นะครับเอาละครับก็คิดว่านะครับน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับ มือใหม่เซียนใหม่นะครับให้นำ ไปลองคิดทบทวนดู นะครับเพราะว่าการฝึกนกนี้ อาจารย์หลายท่านนะครับก็ฝึกแตกต่างกันไป แล้วแต่วิธีนะครับให้มือใหม่เซียนใหม่นี้วิเคราะห์ ว่าวิธีนี้ นะครับมันเหมาะกับนกเราไหม นะครับหรืออาจารย์ท่านนี้พูดไปแล้ว มันดีไหมนะครับถ้าไม่ดีเราก็ เปลี่ยนอาจารย์ท่านใหม่นะครับหรือฝึกจากอาจารย์ท่านใหม่นั่นเอง นะครับฉะนั้นแล้วเซียนนี่ นะครับกว่าจะเป็นเซียนได้นะครับจะต้องฝึก หลายๆที่หลายๆอาจารย์ นะครับกว่าจะเก่งนะครับต้องเอามาเปรียบเทียบแยกแยะประเด็นแล้วเอาจับจุดเด่นจุดด้อยนะครับแยกออกจากกัน นะครับท่านก็จะเป็นเซียนที่เก่ง นะครับเอาละครับฝากไว้นะครับเช่นเคยนะครับก็อย่าลืมนะครับ กดแชร์กดไลค์ นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับสำหรับ ท่านนะครับที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมนะครับกดติดตาม กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะรับทราบข้อมูลก่อนใครเลย สำหรับผมวันนี้ สวัสดีครับ